สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การจัดอันดับ สิบ เกมมือถือประจำสัปดาห์นี้จะมีเกมอะไรมันๆ เกมอะไรสนุกๆ เกมอะไรน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราไปแดนกันเลยดีกว่า อ้อยอะอ้อยอะเอา อ้อยอะอ้อยอะเอาละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เฮ้ย ลูน่าเอ็มก่อนที่เราจะออกผจญภัยสุดแบ๊วนะครับ เราก็ต้องมาเลือกตัวละครกันก่อน มีตั้งแต่นักเวท นักดาบ แล้วก็นักธนูนะ แล้วแต่ชอบเลย ส่วนตัวผมชอบนักเวทครับ ผมก็เลยจัดนักเวทมา ทำไมไม่พูดว่าอ่อยหยาล่ะโถเอ้ยเขาฮิตกันอยู่นะรู้เปล่าอ่ะก็ได้ผ่านอยู่ ต่อมาหลังจากที่เรารับภารกิจแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาทำภารกิจให้สำเร็จนั่นเอง ในกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่มีในเกมเนี่ยมีอีกมากมายเลย เราก็สามารถที่จะเลือกเล่นได้เลยนะครับ มันจะมีภารกิจเสริมภารกิจรองภารกิจหลักอะไรอย่างนี้ เรียกว่าเยอะแยะมากมายเลย ที่เราจะสามารถฟาร์มของฟาร์มเลเวลต่างๆ ในส่วนของด้าน skill เนี่ยก็มีให้เลือกตั้งแต่สายเวทน้ำแข็งนะครับ สายฟ้าหรือจะเป็นสายไฟ แล้วก็มี skill ติดตัวนะครับ ที่เป็น skill แบบว่าใช้แบบฟื้นฟูพลังอะไรอย่างนี้ต่างๆ แล้วแต่ว่าเราสะดวกสายแบบไหนนะครับ เราจะเสริมพลังเวทก็ได้นะ และต่อมาก็เป็นการอัปเกรดอาวุธนั่นเอง แล้วก็มีหลากหลายเลยนะครับ มีทั้งอาวุธ มีทั้งชุดเกราะ เรียกว่าครบเซตอย่างแน่นอน สำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาก็มีให้เรานะ เราสามารถเอามาขี่ได้ด้วย เพิ่มความเร็วในการเดิน ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากตกเทรนและอยากได้รับความปั่นป่วน แบบสายแบ๊วๆแบบนี้แล้วแล้วก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ Kingdom of Hero Tactic War แนวเกม Tactic อาร์ พี จี ฝ่าฟันอุปสรรคตะลุยด่านสุดมัน ปกป้องอาณาจักรให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆ จุดขายของเกมนี้อยู่ที่ตัวละครที่มีความหลากหลายและเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเผ่ามานะครับเช่นเผ่าเอล Dark Elf คือเอาเรียกง่ายๆว่ามีทุกเผ่ารวมกันแล้วเราก็สามารถสะสมนะครับตัวละครมีเผ่าเทพด้วยเห็นไหม ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill เฉพาะตัวแล้วแต่ว่าเราจะจัดทีมยังไงให้มันเสริมกัน แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะ ก็ลองดาวน์โหลดกันเลยนะครับ Arthur World Legend ฉันตื่นขึ้นมา ฉันก็สับสนและไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน แต่บรรยากาศมันช่างวังเวง เฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ ข้าคือแบ็คไนท์อัศวินรัตติกาลแห่งความมืด เรื่องบ้าอะไรกันน่ะ เจ้าตายซะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ step โดดหลบมาครับฟ้าบมันก็ไม่สามารถฟันโดนใช่ไหมฮ่าฮ่าหัวเราะเราสะใจครับ หลังจากนั้นเราเลยฉีก โอ้โห แม่เจ้า นี่คือความจริงที่ซ่อนอยู่ เฮ้ย พอถอดเสื้อแล้วอะตัวคล่องเลยนะแหม อัดกันมันขนาดนี้นะ เราไม่ได้มีแค่ตัวละครเดียว แต่ว่ายังมีฮีโร่ตัวอื่นๆ ให้เราเลือกใช้กันด้วย โอ้โห แต่ละคนก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ อย่างคนนี้ก็มาโซโลมาเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเราจะเล่นตัวละครอื่นๆนะ มันจะต้องซื้อดิโถแต่ก็ไม่แพงนะครับ เก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อย บาทเนี่ยประมาณนี้เอง ใครที่อยากสนับสนุนเกมนี้เนี่ย ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ Perfect World วี เอ็น จี เกมนี้นะครับเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ภาพสวยสุดอลังการพร้อมปีกที่แบบเรียกว่าแสงวิบวิบวับวับวับมันเป็นหิบหิบหับหับเอาไม่ใช่ละ เกมนี้เนี่ยเราจะได้สัมผัสนะครับถึงฉากแอคชั่นอารมณ์แบบจัดเต็มนะ แล้วก็ยังมีภารกิจนะครับที่ตื่นเต้นเร้าใจเร้าอารมณ์นะพร้อม skill สุดอลังการ เกมนี้เน้นฟาร์มแล้วก็เก็บเลเวลพร้อมฉากแอคชั่นสุดมันนี่เปิดเกมมาเนี่ยมันก็คือการเล่านะครับถึงเนื้อเรื่องหลักก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะออกมาผจญภัยเพื่อเก็บเลเวลแล้วไปต่อสู้กับบอสนั่นเองนะก่อนอื่นเลยเราก็ต้องฟาร์มเลเวลก่อน เราก็สามารถทำตามภารกิจได้เลยนะครับ มันก็จะไปเรื่อยๆเองโดยอัตโนมัติ ในส่วนของการซื้อของต่างๆเนี่ยเราก็สามารถตกแต่งนะ ไม่ว่าจะเป็นชุด หรือว่าจะเป็นสัตว์ขี่นะ หรือว่าจะเป็นปีก หรือว่าจะเป็นอาวุธต่างๆ ก็สามารถเลือกได้ Genshin Impact เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ได้มีกระต่ายและเต่าหลุดเข้าไปในโลกเทพนิยาย เอ้ยมันคนละเรื่องละ เกมนี้นะครับจะเป็นแนว Open World แบบ อาร์ พี จี นั่นเอง ซึ่งเราก็จะได้รับบทบาทนะครับ เป็นผู้กอบกู้โลกแล้วก็เข้าต่อสู้กับ monster ต่างๆนะ เพื่อฟาร์มเลเวลและเก็บเลเวลนั่นเอง ในส่วนของภาพกราฟิกเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าสวยเกินหักห้ามใจจริงๆนะครับ เห็นแล้วก็อยากจะเข้าไปอยู่ในเกมกันเลยทีเดียว Marvel Realm of Champion ถ้านึกถึงแนวซูเปอร์ฮีโร่แล้วเราก็ต้องนึกถึง สอง ค่ายใหญ่ๆใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น ดี ซี หรือค่าย Marvel Comics นั่นเอง สอง ค่ายนี้แหละเรียกว่าเป็นค่ายที่อมตะเรื่องของเกมฮีโร่นะ แล้วคราวนี้นะครับเขาได้จับมาทำเป็นแนวแบบ MOBA แบบ วี เอส สามสาม นั่นเองเป็น MOBA Battle แต่เปิดเกมมาเนี่ยเราก็ต้องเล่นเป็นแบบโทนี่สตาร์คซึ่งชุดเกราะมันก็อาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงนะ มันดูแบบว่าไฮเทคไปนิดนึงอ่ะเออแล้วก็ต่อสู้กัน เราก็จะมี skill อยู่ทั้งหมด สาม skill ด้วยกัน แต่ว่า skill ulti เนี่ยอาจจะต้องสะสมเกรดจนเต็มนะครับ เราถึงจะใช้ได้ มันก็จะเป็นการยิงเลเซอร์แบบรุนแรงเข้าไป เราสามารถใช้ในตอนที่เวลาเราเจอแบบศัตรูมาเยอะๆใช่ไหม เราก็ชาร์จยิงทีเดียวบึ้มๆๆหายหมดเลยนะ ส่วนนี้เราก็ต้องทำให้ป้อมแตกนะครับ เราก็จะได้รับชัยชนะไปอย่างง่ายดายนั่นเอง ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ Tom and Jerry Chase ถ้าเห็นเจ้าแมวกับเจ้าหนูเนี่ยไล่ตีกันแล้ว เราก็คงจะนึกถึงเรื่องหนึ่งครับ นั่นก็คือ Tom and Jerry Kids นั่นเอง ซึ่งเกมนะครับเขาก็จะถ่ายทอดประมาณว่าไล่ตีกันไล่จับกันนะ แต่ว่าจะเป็นเจ้าแมวเนี่ยที่เป็นเหมือนกับฆาตกรนะครับ ส่วนหนูเนี่ยก็เป็น Survivor ครับ ก็คือต้องหนีเจ้าแมวที่ไล่ล่าอยู่ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ เจ้าแมวก็จะแพ้ตลอดเลยอะใช่ไหม ชีวิตจริงเนี่ยหนูก็ได้เปรียบนะถ้าพูดถึงแต่บางครั้งเนี่ยถ้าแมวเนี่ยเก่งแบบเล่นแบบเออไปหาอาวุธหรือหาอะไรเก่งๆมานะก็เป็นไปได้ว่าเกมอาจจะพลิกก็ได้นะแต่ว่าหนูเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์นะครับหลากหลายแถมมีต้องหลายตัวด้วยซึ่งเราก็สามารถใช้ความสามารถพิเศษนะครับที่เราสามารถจะจัดการเจ้าแมวได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการจับของมาขว้างนะครับหรือว่าเราจะใช้เป็น skill ติดตัวแบบระเบิดควันนะครับที่จะทำให้แมวเนี่ยไม่สามารถมองเห็นเราได้เออเจ๋งปะล่ะตอนนี้เนี่ยเขาก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะเล่นอยากจะวิ่งหนีเจ้าแมวเนี่ยก็มาจัดกันได้เลยนะครับ Hamster Village เอาออกไปเอาออกไปแฮมทาโร่ไม่อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้นะครับเราก็จะได้สวมบทบาทนะครับเป็นคนเลี้ยงดูเหล่าแฮมทาโร่นะครับในสวนสนุกหรือว่าเป็นสวนในฝันของเหล่าแฮมทาโร่นั่นเองสร้างความสนุกและรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมเรามาร่วมสร้างเกาะในฝันของเหล่าแฮมทาโร่ให้เขาได้อยู่อย่างมีความสุขและสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเรากันเถอะนะปะสร้างกัน Soccer Battle ใครชอบเตะบอลกันบ้างครับแต่ว่าเตะบอลเกมนี้เนี่ยจะไม่เหมือนเกมอื่นๆนะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องใช้ตัวนักรบนะครับออกมาเพื่อทำการเลี้ยงบอลหรือส่งบอลหรือเตะบอลนะซึ่งเขาก็จะส่งตัวนักรบนะครับมาต่อสู้กับเราเพื่อป้องกันประตูไว้แต่ว่ามันไม่ทันหรอกนะเพราะเรามี skill ด้วยอ่าเรียบร้อยครับเราสามารถใช้ไพ่ที่เป็น skill มันก็อารมณ์แบบประมาณว่าเกมแบบ เอ่อ ทรี ดี นั่นแหละก็คือส่งตัวมาเรื่อยๆแล้วก็ทำการต่อสู้ยิงยิงป้องกันอะไรอย่างงี้นะมันก็อารมณ์คล้ายๆกันแต่ว่าเราจะมีตัวลูกบอลเนี่ยเป็นตัวกลางนะครับที่จะเอาไว้ทำแต้มนั่นเองนะเออมันก็แปลกแหวกแนวไปอีกเกมนึงแล้วก็ภาพดูน่ารักสดใสด้วยนะครับ Animal Spa Lovely Relaxing มาแล้วจ้านี่คือรถขนลูกค้านะครับวันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยอยากจะอาบน้ำแล้วก็จะชมวิวทำอะไรหลายๆอย่างไปด้วยกันเนี่ยเชิญเข้ามาก่อนได้เลยนะครับเรามีบ่อน้ำพุร้อนให้เลือกหลายแบบแถมดอกไม้ก็สวยสดงดงามไปหมดเลยนะเริ่มแรกเนี่ยเราก็ต้องทำการบริหารนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ่อน้ำพุร้อนต่างๆให้มันสวยงามนะครับให้คนเข้ามาแล้วรู้สึกผ่อนคลายไปเออสบายอารมณ์ประมาณนั้นแหละนะภายในเกมเนี่ยมันจะเล่นเป็นแนวตั้งนะครับแต่ในตัวอย่างเราจะเห็นแบบเป็นแนวนอนใช่ไหมจริงๆผมว่าแนวนอนน่าจะดีกว่าแนวตั้งมันรู้สึกว่ามันแคบๆไงไม่รู้เนาะเออแต่ว่าตัวเกมเนี่ยแมปมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งคนเนี่ยก็จะต่อแถวเรียงคิวกันเข้ามาเยอะๆนะครับเราจะต้องสร้างรองรับนะให้ทันกับลูกค้าซึ่งลูกค้าเขาก็จะเข้ามาเรื่อยๆเราก็จะมีมือแมวนะครับเอาไว้เก็บเหรียญก็คือปลานะครับเป็นเงินรางวัลของเกมนี้นั่นเองนะสำหรับใครนะครับที่ อยากจะเล่นนะครับ เกม relax นะครับ สปาให้กับเอ่อเหล่าสรรพสัตว์ animal นะครับ ก็สามารถจัดกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เห็นโหยอด sub ต้อง เจ็ดหมื่น ใช่ไหมมีคนแซวบอกว่าโอ้โหคนกดไลค์น้อยมากเลย เฮ้ย กดไลค์กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปจัดอันดับแล้วเดี๋ยวก็จะมีคลิปรีวิวเกมอื่นๆมา แล้วก็จะมีแบบว่าพวกเกมใหม่ๆมาด้วยนะครับ มีแคสเกมอะไรด้วย ก็ฝากไว้ในอ้อมอกดวงใจเพื่อนๆด้วยนะครับ